โอ้ยปลาคอใหญ่เลยเถอะ
โอ้ยโอ
โอ้ย คอใหญ่เลย้
ย
ใหญ่เลยเถอะ
นี่
โอ้ยอ้วนดีเนาะ อ้วนดีอ้วนดีอ้วนดี ปิ้งแล้วครับโอ้เอียนตัวข้างในเป็นตะไม้เถอะเนาะ สวัสดีครับผมพี่น้องครับวันนี้ ใส่เบ็ดคือเก่าครับผมทีมงานออดหลอด <laughs> โอ้ย นี่เคลียร์ออกเป็นปอมหน่อยๆครับแล้วก็ย้อนลงไปเลย เบ็ดเพิ่นเฮ็ดถือตำราเด้อพี่น้องเอ้ย สูตรเพิ่น
สวัสดีครับผม
ลุงแบ่งเฮาครับ
มันบ่มันบ่แม่นดอก อันคนใส่หมันเบ็ดจังไดก็ใส่หมัน
มันเป็นในเบ็ด
แม่นบ่เพิ่น
โอ้ บ่กุ้ง
เบ็ด เบ็ดเพิ่นใส่บ่ถือก็ตีว่าเบ็ดมันแว่คนดี
<laughs> ล่ำพอดีเนาะ
ก็บอกว่าตุวันตัว
ล่ำ
ยักแล้วไปตุตุ
<laughs> อืมถ้ามึงมือนี้นี่ รับรอง
รับรองนี่
พุ่นเฒ่าแก่เฮาเห็นแต่ดากรถเกี่ยวหญ้าอยู่บ่พุ่นอยู่พุ่นครับผมพี่น้องครับนี่ใส่ไปพุ่นละไปทางพุ่นแถวอ้อมเฮาสิใส่หาหมองหมองมันงามๆนะพี่น้องนะ
แต่งหน้าป้านี่
ในน้ำต้องมีปลา
แต่ในหน้ายังมีหยาเนาะ
ครับ ลุงแบ่งอยู่อุดรอำเภอสางค้อมเนาะ
แม่น
ตำบล
มันโคก
ตำบลบ้านโคกอยู่บ้านดอนบาก
แม่น
เอฟ ซี ว่าอยู่บ้านดอนบากคือจังบ่ฮู้จักเพิ่นว่า
บ้า
เอ้าเพิ่นว่าเพิ่นโทรมาหาผมได้มื้อนี้
ว่าเพิ่นว่าจังได
เพิ่นว่าเอ้าอยู่บ้านดอนบากบ่คือบ่ฮู้เพิ่นว่า
ออกจากบ้านมาโดนดิ
ยี่สิบกว่าสามสิบปีแล้วติเนาะ
หน่อยก็เดี๋ยวจักมันต้องเบิ่งนามสกุลตัวตระกูล
อืม โอลิฟ โอลิฟอัปการัก อัปการัก
รัดรัดโอ้ย
โออัปการัต
เออ
<laughs> มาเลยครับเป็นเฮายางฮะ มื้อนี้เฮาบ่ได้หากินไกลแล้วครับแถวบ้านเฮานี่ล่ะ
ไปเลาะนี่ละเลาะบ้านเฮานี่นะ
อืม มันได้เฮาก็จะได้กินข้าวแลงให้พี่น้องได้เบิ่งนี่
นี่ เอามาอย่างละคันโอ้ย
อืม ปักไว้ปักไว้ครับ
ตาย คันนี้ยังได้ยากอยู่ เบ็ดไม่เด่น
เมืองบรรยากาศครับผมพี่น้องครับ นี่เด้อ แต่ว่าเฮาสิได้ไปกินข้าวแลงอยู่หม้องไหนบ่นี่
เดี๋ยว
บ่แม่นสิไปกินข้าวแลงอยู่เรือนผู้ใหญ่บ่ลุงแบง
รีสอร์ทแบง รีสอร์ทเลย
ปั๊มลงไปแล้ว เอียนมีบ่เนาะแถวนี้เนาะ ลุงแบงใส่แปะดินไปเลยแม่นบ่
แม่น
อืม
วางลงใส่ดินเลย วางลงใส่ดินเลยมันก็ง่าย
อืม
มันก็ได้ท่าถนัดมัน
บ่ มันกินง่ายๆเนาะ
กินไง
มันสิกินทาง จั่งใดก็แล้วแต่มัน
เฮ้ยน้อยกินจังไดก็ตาม
อืม ฟังทางผีบ่ใส่บ่ทางขวามือ
บ่ ผ่านมานี่
บ่ โอ้ยเถ่าแก่เฮาได้มาเกี่ยวหญ้าให้งัวครับผมพี่น้องครับ เต็มรถแล้วครับผมหญ้าเถ่าแก่เฮาเถ่าแก่เฮาครับผมพี่น้องครับ
อ่าสวัสดีครับ
พ่อเราบ่นี่ พ่อเราบ่หญ้า
ย่างอยู่
เดี๋ยว ค่อยออกมาย่ามน้ำกันเนาะ
เดี๋ยวอย่าไปให้
เราเลี้ยงงัวหลายตัวครับผมพี่น้องครับหญ้าเต็มรถเลยนี่เราต้องไปเกี่ยวอีกเดี๋ยวผมไปใส่เบ็ดถาเด้อ
ครับ
เดี๋ยวตอนย่ามเดี๋ยวค่อยมาไปย่ามนะครับ โอ้ลุงนิ้งเพิ่งกับตัดหญ้าของเพิ่น ไปครับผมพี่น้อง ต้องแบ่งใส่ล่ะ <laughs> เหยื่อใส่เดือนหน่อยครับผมพี่น้องครับ ขี้ตะโลยน้อยขี้ตะโลยบ้าน นี่น้ำเจื้อๆแบบนี้ลุงแบ่งกับใส่ครับผมพี่น้องเนี่ย ตามๆน้ำแบบเจื้อๆใส่เราบ่เอาใกล้ตีนกระเทแห้งครับผม
นี่ที
เพราะว่าป้าหากินใน
ปลามันหา น้ำขังกันแท้
เนาะ
อันกันคนมันหากินน้ำรีสอร์ท
อืม ลุงแบ่งเคยไปบ่
บ่
นี่ <laughs> คือหูเลย
ได้ยินเขาว่า
โอ้นี่เขาว่ามันแมนอยู่บ่ครับพี่น้องครับ โอ้เอาเอา เนี่ย
ไปบ่ได้ดอกมันสิได้กินผลไม้
อืม มากยังก็
มะกอก
<laughs> สิได้ซื้อไม้ติดอันให้ลุงแบ่งคือว่าละนี่เว้าคอยเหลือ
นี่ไงซื้อไหม
ไม่
โอ้
นี่ครับลงไปแล้ว
เบาแห้งเลยเถอะคนอื่นสิได้ยินนำ
อืม
มา
ไปครับ ตะเวนคำคอยลีลงครับรับขอบฟ้าแล้วครับผมพี่น้องครับอู้น ฮะถ้ามีป้ากินเบ็ดกระถือละ
อืมกันบ่รู้
ถ้าบ่รุด ไปพี่น้องครับติดตามดูครับเดี๋ยวเราขอใส่เบ็ดก่อนเนาะข้ามแล้วน้องแบง
แม่นเอาไป
ตะเวนตกดินแล้วครับ บรรยากาศงามๆครับผมพี่น้องครับโอ้ย สุดยอดเลย
ย่าง
เจิมแล้วครับผมขายเฮาย่างกลับเฮาใส่แล้วเฮาก็ย่างกลับ
ย่างกลับ ย่างกลับ
โดนแล้วครับปลาไหล โอ้
โอ้ตัวใหญ่ตัว
อืมโอเคเลย
เดี๋ยวนี้กินแล้ว
อืม ได้แนวกินข้าวแรงแล้วครับเรา
ถุงถุงมาถุงมา แต่ผมมีปลาหลาย มีปลาคือกันนะน่ะ
กินลึกวะ
บ่อยู่แล้ว
ตัด
โอ้ยเอาอีกแล้ว อุ้ยถือตัว
อืม
ถือแล้ว
โอ้ ว่าแต่บ่ถือ
เสร็จแล้ว
อืมอืม
โอ้
เนี่ยว่าลาด
โอ้ยมาจ่อยอยู่เนาะพี่พ่อไปเลย
เนี่ยว่าลาดโอ้พอดีละซ้ำนี่
เฮ็ดจังได ฮะ
พอดี
โอ้ย ป้ากับจ่อย
อืม
มัน
พอดีพอดี
ขาด โอ้ย ขาดสารอาหาร
ตัดอีกแล้วงั้น
ตัด เนาะ
<laughs>
อันว่าข้าวอ้วน
เดี๋ยวขอปลดเบ็ดก่อนครับผมพี่น้องครับ ตัวแดกแหกมันครับผมเย็นเท่ากระไดไปล่ะ นี่ละกับเขาแรงเท่า
เยี่ยม
อุ้ยพี่น้อง
เยี่ยมเยี่ยม
เอียนไง
เอาแม่เอาแม่มันได้
โอ้
มันได้ดื้อ มันได้ดื้อ
อยู่บ่เนาะก็เขาคือยังพันคักกันแท้
เพียงไหน โอ้ยกองเขาเขา
อุ้ยตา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 ย
พี่น้องเอ้ย
เสือจุดล่าเบิด
โอ้ย มาทาน โอ้ยยังไง ว้าเบ็ดผู้เฒ่าใส่ยังไงมันกับมันได้เนาะ
เมียนอยู่
อืม
คนหนุ่มได้ใส่นี่
บอกแม่นมันเป็นน้ำเบ็ด
โอ้มา
เออ
จะได้ว่าเบ็ดผมประมาณเนี่ยเป็นเบ็ด
เป็นน้ำเบ็ด แต่เบ็ดเจ้าใส่นี่มันบ่หมานแปลว่าน้ำคน บ่ได้เกี่ยวกับเบ็ด
แม่นอยู่ป่ะ
เออแต่เบ็ดผู้เฒ่านี่ผู้ใดใส่ก็ถือเป็นน้ำเบ็ด
บ่โอ้เป็นเบ็ดเนาะ
เออเออเป็นน้ำเบ็ดเบ็ดหมานเอาติดตามมึงพี่น้องมื้อนี้ได้กินข้าวแลงกับปิ้งกับกาเอียนอีกแล้วมื้อนี้
เบ็ดมา โอ้กินหมดเลยแค่นี้อยู่
สุดยอดครับผม
บ่หลังเลยนี่ลุงแบงเบิ่ง
เฮ้ยเบิ่งหน่อยบ่ร้อน
บ่หลอน บ่หลอน <laughs> บ่เห็นเบ็ด
เย็นเย็นเย็น ร้านหนึ่งบ่ร้อน
หลอนบ่หลัง <coughs> เฮ้ย
คือหมุนอุ้ยปุ้ยยังสิเนาะไม่ซั่น
หึ มันถึกเอียนนี่บ่ลุงแบง
จังว่าเด้อ
ฮะ
มึงก่อนมึงก่อน
มันคือโอ้ตาแดงจังครึ่งนั่น
ใส่ล่ะ
นั่น
โอ้ย
ในไฟผมอ่ะ
โอ้ยตกใจไปตาแดงเลยโอ้ย
ปลาดุกปลาดุก
ไปดู
เสือดุกเสือดุก
โอ้ย
เอาแล้วพี่น้องเอ้ย โอเคเลย
อยู่เด้อลูกเด้ออยู่เด้อลูกเด้อ
อย่าให้หลุดนะครับอาหารเย็นเรานะครับ
อยู่เด้อ
โอ้โหโตกำลังงามฮึบ
โอ้
จังกึ่ง
ย
โอ้ย
ตัวใหญ่ตัว โอ้
อืม
โห น้ำหวานเบ็ดเป็นน้ำเบ
โอ้ย
็ด เป็นน้ำเบ็ด
อืมเป็นน้ำเบ็ดเป็นน้ำเบ็ด
อืมเป็นน้ำเบ็ด
เบ็ดมันเบ็ดมัน
เป็นหมานเป็นหมาน
อืม
ลงคาถาอย่างดีนี่
ถ้ามีป้ากินมันก็ถึงเนาะ
แม่นคันบ่หลุดก็ได้
<laughs> ใส่ลงไปครับ
เดี่ยวกวงๆเลยดี
โอ้ยหมักหูแคบเนาะ
อุ้ยอันย่ำกวงกันมันกวงนี่
<laughs> มานะครับผมพี่น้องครับ ติดตามมันครับผมพี่น้องครับ โอ้ยเหมือนจะเป็นหวัดเลย ไปได้คือตีไฟเบียบเบียบเบียบ
ถืออีกแล้วถืออีกแล้ว
ฮะ
ถืออีกแล้ว
ใครอ่ะ
นี่
ไปอ่ะ
เดี๋ยวค่อยดู
ไอ้
เดี๋ยวค่อยดู
คือตาแดงยังคืงโอ้เสือดุก
เดี๋ยวค่อยดู เดี๋ยวค่อยดู เดี๋ยวค่อยดู
โอ้ย เสือดุกอีกแล้วโอ้
ดูค่อยดู เม็ดผู้เฒ่ามันมันสินี่
อ้วนอึงลืงเลยพี่น้องเอ้ย
อ้วนอ้วนไปดูอ้วนฮะ
โอ้ จังกึ่ง
ถ้ากินกินเลิกแห้งตัวนี้บัด
กินลึกปะ เฮ้ย บ่ได้บ่ ถ้ามันดื้อก็ตบหูเราเด้อลุงแบงเด้อ
เอาสั่นบ่ โอ้บ่ได้เว้ย
ตัด
เลิกแฮง
ตัดเลยตัด
โอ้กลัวอยู่
อือ
แต่ว่าหมุนหมุนได้อยู่เด้หมุนบ่
โอ้ยตัดเอาดีกว่า
บ่ โอ้ยเสียดายนี่ฮะ นี่กับข้าวแลงพอดีเลย
เจ้าขาวแดงครับผมเขา
นี่กับข้าวแลง
หาที่เฮาย่ามกลับนั่นล่ะ
อืม เดี๋ยวเอามักป้าไปเดี๋ยวจะไปย่ามกันเนาะ
ครับ
ย่ามมาเติมกันอีกเฒ่าแก่กำลังนั่งไฟหุงข้าวพี่น้อง ข้าวแลงแซ่บๆอยู่เตาถ่านคือเก่า มื้อนี้เล่นอยู่แถวเตาถ่านมื้อนี้ แกกำลังหุงข้าว หุงข้าวไฟฟ้าด่วน
หูหมุนด้วนหูหมุนด้วน
เร่งด่วน ติดตามมึงพี่น้อง ติดตามดูครับผม แซ่บๆ เอียนมีแต่ตัวงามๆอู้ยเอียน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 กังกะเอียนอีกแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ
กะเย็นนี่นะมัน
เออครับ
ยังกึ่งเลยล่ะ
ราชา
ราชาชูรส มักหยังกระแสบครับผมราชา
อืม ขึ้นว่าชื่อว่าราชาเนาะ
เมื่ออายุบ่เนาะคือเป็นก่อน
มันเปียกจริงปากมันเปียก
ผมห้องไม่ต้องนะพี่น้องนะ
มันโอ้ยอยู่ทงไห้ทงหน้าเนาะ
แล้วก็ตามด้วยเกลือ
เปรี้ยว รูลาบ่มีได้หรอก
ปึ๊บโอเคเดี๋ยวรอกระเทียมนิดนึง
โรยกระเทียมขั้น ขั้นเมื่อวัน
นี่ขัน
โอ้ยองยองยอง มันบ่อยู่กับที่มันละแหละ
เออเอามันคือเรียนเฉยวะ
<laughs> มันเหมือน เหมือนไม่ต้อง เหมือนผงชูรสบ่ เบ็ดลบมา แป้นได้เสียติดตามมาครับผม
ขามันแกล้งยำพุดๆดีเลยเนาะเสียอยู่
เสียบอยู่ว่ะ
เห็นยังก็เห็นยังก็
เฮ็ดกี่เท่านะ
เห็ดโอ้เห็ดขี้เถ้า
ขามันน่ะ
บางบางหม่องก็เอิ้นเห็ดเกลือเนาะ
อืม
มันละเสียบ
เดี๋ยวเราจะไปเก็บอีกกี่ดอกเนาะ
ไปไป
แต่ย้อน
กันว่าเรื่องนี้เนี่ยโอ้เอาได้อยู่
เป็นเป็นย้อนไม่ไม่เอาเขามันเป็นกี่เท่าแล้วล่ะอย่ามัน อย่ามัน นี่แหละน้ำลายหน่อยแล้วยังยังอยู่
ไปครับผมพี่น้องครับ เฮาสิดังไฟวันนี้ให้มันเป็นทานครับผมมาเตนี้เดี๋ยว เฮาไปย่ามเบ็ดก่อน เดี๋ยวกลับมา โอ้เท่าแล้วป่ะ นี่เห็ดอันนี้ครับผมพี่น้องครับ เขาเอิ้นว่าเห็ดอย่างกันเนาะแต่แกเห็ดโยคะเนาะ เห็ดขมครับผมพี่น้อง เฮาย่ามเบ็ดไปนำเฮา ซ่องเห็ดไปนำ ย่ามเบ็ดแล้วก็ซ่องเห็ด อืม โอ้ เถ้าแก่เฮาได้เห็ดปวกแล้วครับผม
แล้วมัน ออกจังหวะ
อืม ออกจนเฒ่าแล้ว พี่น้องครับเพื่อเฮาได้เออเอออุ้ยน้ำ เพื่อเฮาได้ เห็ดหมกนำครับผมพี่น้องครับหาไปสุดนี่ก็พอดีละได้หมก
เห็ดปวก
เห็ดปวกนี่ครับผมพี่น้องเถ้าแก่ได้อีกแล้วดอกนึง
เห็ดปวก พูดพูดเดี๋ยวดอกนี่
เฮ้ย
พูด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 จุก นี่นี่นั่นนั่น แม่นบ่แม่นที่นี่
อืม
มันมันออกมันกำลังออกโอ้โหมันออกเป็นนี่ตั้งแต่ตั้งแต่ออกกัน
อืมแม่นเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
นี่นี่นี่ข้างนอกนี่ นี่นี่ดอกนี่นี่
โอ้ ยแต่ว่ามันเฒ่าแล้วเนาะ
โอ้
ออกกินเฒ่าจน
นี่กำลังออกช่วงสดใสอยู่นี่สดใสอยู่
นี่ โอ้
สดใส
แม่นบ่แม่นบ่
แม่นตีน เห็ดปวกที่นี่ เห็ดปวกจิกที่นี่
อืม
ออกออกเป็นงูได้ค่ะนี่
นี่หามันกันด้วยพี่น้องเอ้ยอืมครับผมพี่น้อง ได้แล้วได้มกแล้ว โอ้เรียบร้อยแล้วครับผม โอ้ทานดีครับพี่น้อง สุดยอด
เอาไปเป็นไทย
เดี๋ยวลุงแบ่งเพิ่นไปเมืองเบ็ดอยู่ทางนั้นอยู่สองสามหลังครับผมพี่น้อง เดี๋ยวเขาสิย่างปลากินเขากัน ราชาชูรสใส่ลงไป หมกเห็ดครับผมพี่น้อง ใส่น้อยก็อร่อยน้อย
น้อยกินตามน้อยครับ
มีน้อยกินตามน้อย
มีหลายแจ้งซ้ำ เอาไปต่อ หมกใส่ขา
หมกใบข่านี่ครับ อืมหอม ถ้าแก่เท่าเห็ดมาเหีบมาให้แล้วครับผมพี่น้อง หีบลงไปแบบนี้เลยครับ เอาท่านี้ดีกว่าเนาะ โอเคโอเคครับผมพี่น้องครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้วเพื่อนว่า <laughs> ย่างแล้วครับผม ปิ้งแล้วครับโอ้เอียนตัวข้างในเป็นตะไหมเถอะเนาะ เนี่ยมันคือแล่นออกจากใหม่เอียนตัวนี้
อยู่บ่อนั่นเอง
อึ๊บ อืมเอา พี่น้องเอ้ย เห็นชัดป่ะเนาะพี่น้องเอ้ย ไฟไอ้สปอตไลท์เบิด ไฟสปอตไลท์มันบ่อัน
แลนดี้แลนดี้
อึ๊บ ตัวนี้ก็เป็นหมกครับผม หมก อ่า
บ่เอาใส่มันหมกหน่อย ใส่ป้าหมก
เดี๋ยวพักเบรกก่อนเนาะเถ้าแก่เนาะ
พักเบรกก่อน
พักเบรกก่อน เอ้ลุงแบ่งได้เบรกไปแล้วเว้ย
เออมีแห้งเนี่ย
<laughs> นี่แหละครับผมย่างข้างเตาถ่านนี่ละ โอเคยังมั้ง เอาละน้องเอ้ย กินข้าวนำกันเด้อทีนี้
เด็กกัน
ข้างเตาถ่านครับ
แซ่บคือเรา
มึงมกมกเห็ด มกเห็ดปวกมกเห็ดปวก หอมปะ โอ้หอมดีแต่ละ น้ำจิ้มเปรี้ยวๆใส่ลงไป มาครับผมพี่น้อง
อืมหอมอยู่
อืม กรุบๆเลย
โอ้มันเก็บสามสี่ดอกใส่กันนำเนาะ
นั่นน่ะเนาะ
อืม
เบอร์ ปิ้งปลาไหล ย่างปลาคอ
อย่างว่าขอปิ้งปลาไหล ปลาลุกปลาลุก ปลาลุก
แซ่บคือเรา
โอ้ขนาดกินอยู่ตรงไฮตรงหน้าถ้วยจานเฮาใส่ยังหรูหรูหราอยู่เนาะถ้วยกระเบื้องอย่างดี <laughs> ของราชาครับผมพี่น้อง
ตัวประจำ
ราชาชูรส
ตัวประจำตำแหน่ง
<laughs> มาครับผม กินข้าวนำกันครับ ย่างปลา ใส่เบ็ด อืม อีนี่มองอย่างมันมาตั้นถือกี่เลย
นั่นนี่แหละนั่น
โอ้โห
<laughs>
ปลาคอรุ่นนี้ กำลังไง กลางครึ่งไง
สำนีที่กำลังแสบ
อืม
ปั๊บหลังนี่ก็ผ่านแล้ว
มาแล้วตะเกีย
รุ่น บ่ใจหายเนี่ย
โดนติดคุกมือเดียวตัวนี้
มันเลยแก้ที่นี่
โดนติดคุกมือเดียวเลย
ไปพี่น้องย่ำเบ็ดกัน
มาก็หลายหลังแล้วเนาะจนได้สิเครื่องทางน่ะ นี่เนาะบัดทางพี่เนาะ หึมามาลงแบงเลย
นี่เลยน้อง
เรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว
ฮะ
มัน
เรียบร้อยแล้ว
โอ้
เกินเทินเลย
โอ้แล้วแล้วพี่น้องเอ้ยบัง
โอ
มาแล้วมาแล้วบัง
้ โอ้ยเด้ไอ้ล่ะ บอกกาตัวต้นเขาเพิ่น
อืม โอ้เสือดุกเสือดุกน้อย
เสือดุกเสือดุกครับ
โอ้ย นี่ตัว
นี่
โอ้ยหวานดีเนาะ หวานดีหวานดีหวานดี
จังกึ่งเลย เอาละ มาแล้วมาแล้ว
มาหน่อยพี่น้องเลย
อืมฮึบ
โอ้ มันมันมัน
มา เลยมาเลย
ติดตามมาพี่น้องเลย เฮ้ยถ้าพูดในแค่ว่าถือแล้วบ่
ถือแล้วสักแค่ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
เอาแล้ว ครับไปพี่น้องไป ก็เพื่อถือกันเลย ไป โอ้ โอ้ยมีแต่ ดุนเยอะเลยตัวนี้ แต่ดุนงามๆเลยใส่งามเลยตัวนี้ อ่า โอ้ยแสดงว่าเพิ่นมาเพิ่นพากันมาเที่ยวเป็นครูเนาะ โอ้ย โอ้ยพักเลยพี่น้องก่อน
โอ้ย
หวนดีเป็นยังเลย
งามแฮง
เออ
อืม
อืม
บนครับ
พักเลยตัวนี้ อ่า เอาติดตามมันด้วยพี่น้องเอ้ย
จังซี่นะแม่
ท่านี้เป็นจะได้เบิดแล้วบ่ท่าพี่
เบิ่นละเบิ่นละ
มาด่ะ
เดี๋ยวสิฟังฟังคุณเนาะ
ไม่ต้องย้อนครับ
ขึ้นนะ
หลุด
ฮะ
รุดนี่
อุ้ยหลุดอีหลี
รุดนี่นะ
โอ้ยพี่ มาเวทข้างอยู่พี่
อ๋อ
รุดนี่นะ
หลุด
โอ
หลุดพี่น้องเอ้ย
้ย
มันดิ้นตามๆมานี่
หลุดหลุดหลุดอีหลีหลุดอี ตาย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 
อืม
ตกใจเสียงเต้าว่
สงสัย
ขาวขึ้นมาขาวเลยถือเบ็ดเด้ เอาเว้ยติดตามมาพี่น้อง อืมนี่ฮะ
นี่มั่งนี่มั่งคุณคุณ
ตอนนี้ว่าบอลตามๆเลย
อุ้ย
อู้ย
โคโลเลย
อุ้ยโคโลเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยพี่น้องเลย
อุ้ยพี่น้อง
โคโลเลยนะ
อ้วนอ้วนอ้วน
อ้าที่โถยพี่น้อง
อุ้ย
โคโลเลย
มึงหนีแล้วนี่
อ้าววันนี้ถ้าบอลตามๆเนาะ
อืมอืม
โอ
อืม้
ย
อืม
โอ้ย
โอ้ย
นี่เสียงบอลหันตัวนี้ละเนี่ย
โอ้ย
ใส่เพิ่นดินจนเพิ่นเมื่อยดิน
อุ้ยหลุด
อุ้ยหลุดแล้ว
รุดนั่น
หลุดหลุดเฉย
นั่น นั่น
โอ้ยใครอยู่ใครอยู่
นั่น
โอ้โห เกือบ
เบ็ดเบ็ดผู้เฒ่ามันเนาะกอไว้ค่อยๆขยู
โอ้
ก็ค่อยๆแม่
เนาะ
โ
โอ้ยถ้ามันไอ้นี่หลุดเลยเลยนี่
ฮะดีดีดีเห็นบ่ไอ้
ดีเห็นบ่ไอ้ โอ้
อืม
นี่นะ
โอ้พี่น้องติดตามมาเลยพี่น้องเอ้ยมาแล้วครับหลุนหลุนไปอีกพี่น้องเอ้ย สิมาดีวะ
จอยจิโน่
มาเลยเลยตัวนั้นก็โลโลหุ่นเด้อโลโลอ่อนๆเด้อ เสียงยัง ไปทำไมไปทำไมครับคุณน้อง ว่าถือแล้วถือแล้วคุณว่า
เสียงดินเนี่ยมันแม่นละ
ว่า เสียงที่ว่าว่าถือแล้วถือแล้ว โอ้ยน้อง
มาฉันมาเบิ่งมาเบิ่งไปยัง
ไม่ยังอ่ะ
ป้ายัง
มาเบิ่ง
ฮะ
ไปยังพูด พูดพูดพูดไปเบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่ง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยบักบักคอใหญ่ตัวน่ะพูดโอ้ยบักใหญ่เลย
ไปเบิ่ง เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยบักใหญ่เลยแม่
บักคอใหญ่เลย บักใหญ่เลย
เฮ้ย
ใหญ่เลยไหนนี่
คอใหญ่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 เลย
เฮ้ย ระวังระวังระวัง
โอ้ยบักคอใหญ่เลยเถอะ
โอ้ย
โอ้ย
โอ
คอใหญ่เลย้
ย
โอ้ย อ้วนดีอยู่อ้วนดีอยู่
อ้วนเลยตัวนี้สุดยอด
โอ้ย
กินหน่อยๆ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 เออ
ตัวนี้ไอ้ไอ้เด็กกับรู้ดอก
โอ้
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 เด็กผู้สาวมันมานี่ลีเนาะ โอ้ย แต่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 
เนาะเสียงก่อนต่ำๆเนาะ
อืม
อืม
พ่อแม่น
หลังนี่
อืม
สองตัวเลย
สองเทือซ้อนล่ะ
อืม
อืม ฮึบ
โอ้โห
อืม
โอเคแล้ว
พี่น้องเอ้ย สองโลกลัวผ่านไป
จังกึ่งเหรอ
เอาเถอะ
โอเค เสือดุกเสือดุก
โอ้ยเสือดุก โอ้ยพี่น้องเอ้ย เสือดุกอีกแล้วบัด
ป้ามันอยู่พี่เนาะ
โอ้ยหมานหมานล่ะพี่น้องเอ้ยเสือดุก เอ้ยอ้วนเป็นอ้วนเลยบัด
อ้วนคัก
อ้วนคักเลยพี่น้องเอ้ย เอ้ย
อืม อู้อ้วนคักตัวนี้
เอาเลย
อ๋อ
อืม
กินมัน อืม นักนักเติมเลยว่าตะแก
หนักแล้วสองโลกว่าแล้วครับ
เอาพี่น้องเอ้ย
เอาเลยพี่น้องเอ้ย
มานะครับ
ปูนพี่น้องเอ้ย
เอ
เอ
ย้
ยจริงเลย เขาสาวโลเลยบัด คักเลยบัด เออ
แต่แกเขานักแล้วครับผมพี่น้องครับ
สามโลเด้อ สามกิโลเลย
จังกึ่งเลย โอเค เรียบร้อย เสร็จภารกิจครับผม
ฝากไว้
พี่น้องเอ้ย เนี่ย
ฝากไว้
เออ จังกึ่งเลย อืม
ดีมั้ย
โอเค เดี๋ยวรอลุ้นกันมื้ออื่นเช้าอีกเทื่อนึงครับผม จังจังจัง ไป ไปครับผมพี่น้อง ยาเบ็ดครับยาเบ็ด สวยแหน่จังหน่อย ลุงแบงเพิ่นย่ามาจากท่าผุด เดี๋ยวสิย่ามลัดกันไปหากันครับผม ติดตามดูครับให้หลานลุงแบงก็ไม่เห็น อืมไปยังเฮ้ยอู้ปลาสูด โอ้ <laughs> หลังนี้บ่ได้ถ่ายครับผมมันสิหลุดก็เลยบ่ได้ถ่าย อืมปลาสูดสวยๆครับโว้ย ลุงแบงเป็นจังไดเนาะทางพุ่น โอ้ ปลาของคอคือหลายอยู่ แล่นไปแตกๆเลย อืมหน้าลุงแบงครับผมพี่น้องอืม อืมปลาลูกคอก ปาดไอ้โต หลายเลย สวยแล้วครับตะเวนขึ้นแล้วครับผมพี่น้องครับ ท่านใดพ่อโต ได้สามโตแล้วล่ะ ป้าอยู่ทั้งโขกเบิดบ่ โอ้ดังนี่ เอียนอีกแล้วครับผมพี่น้องครับ <laughs> เอ้า เอ้าหลุด พี่บาย ว่าแต่มันตายพี่น้องเอ้ย โอ้ อ้าว โอ้ เป็นไงลูกแบะ <laughs> นี่สนิทจริง
ห่วยไปถึงยังแนวนี้บัด
<laughs>
โอ้ เอาทาน
โอ้ยยังสาวเลยทำนี่ครับผมพี่น้องเลย
อันนี้ก็เอา
ไป ไปไปครับผมพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ต้องฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้แหล้วครับ กับป้าหน่อยๆสามโต <laughs> ลุงแบ่งเข่าป้านะผมไปหาเห็ด ไปเดี๋ยวเจอกันครับคลิปหน้าครับ สวยแล้วสวยแล้ว